สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามฝรั่ง คนไทยในออสเตรเลียนะคะ คลิปนี้จะขับรถเที่ยวกันค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิซึ่งจะมีธรรมชาติสองข้างทางที่สวยงาม ท้องฟ้าก็แจ่มใส จะขับรถไปเที่ยวกันที่ Geelong ค่ะ Geelong เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในรัฐวิกตอเรีย รองจากเมลเบิร์นนะคะ เมืองแห่งนี้ก็จะมีแม่น้ำบวร เมืองแห่งนี้จะเป็นประตูไปสู่ Great Ocean Road ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ มีหนังฮอลลีวูดมาถ่ายทำหลายเรื่องเลยค่ะ เมืองแห่งนี้ก็มีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ ชื่อมหาวิทยาลัยดีกิน ซึ่งมีรางวัลการันตีมากมายเลยค่ะ อีกแห่งหนึ่งก็เปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรและอนุปริญญาสำหรับนักศึกษาต่างชาติ ชื่อ Gordon Tafe บ้านเรือนของผู้คนที่นี่เมื่อขับรถออกจากเมลเบิร์นนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังคาเตี้ยๆ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้นะคะ เวลาขับรถไปไหนมาไหนด้วยกัน จะไม่เจออุบัติเหตุเลยค่ะ ถนนหนทางจะราบเรียบ สะดวกสบายในการขับรถค่ะ ซึ่งทุกคนจะรักษากฎจราจรอย่างเคร่งครัด ที่นี่จะมีบทลงโทษ ปรับก็ราคาแพงนะคะ แล้วก็ยึดใบขับขี่ ตำรวจจราจรก็ไม่มีค่ะ ใช้เทคโนโลยีจับหมดทุกจุดเลยค่ะ ใครขับรถเร็ว ใครฝ่าฝืนกฎจราจร จะมีจดหมายมาถึงบ้านเลยค่ะ สามีก็ได้รับจดหมาย2ครั้งนะคะ ตอนที่มาใหม่ๆยังไม่ชำนาญกับเส้นทาง แล้วก็ความเร็วของรถเวลาผ่านจุดตรงไหนที่ว่าต้องลดความเร็วก็ต้องลด บางครั้งเขาบอกเขาลืม มันเป็นความเคยชินที่เป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เจอ2ครั้งก็10,000กว่าบาทค่ะ สังเกตไหมคะเวลาขับรถผ่าน ถ้าไม่ใช่อยู่ในย่านชุมชน แทบจะไม่เห็นผู้คนเลยค่ะ ที่นี่เขาจะไม่นั่งหน้าบ้าน เขาจะไม่มีมานั่งเล่นนั่งอะไรกันแถวบริเวณหน้าบ้านนะคะ เขาจะอยู่กันแต่ในบ้านค่ะ ปิดตัวเงียบ เส้นทางสายนี้ก็จะไปที่ Eastern Beach Geelong นะคะ เห็นผืนน้ำอยู่เบื้องหน้าค่ะ วันนี้ที่มาจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งผู้คนก็จะออกมาท่องเที่ยวชายหาดหาอะไรกินกัน หาที่จอดรถก่อนนะคะ วันนี้ที่จอดรถจะบริการฟรีนะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดา ก็จะเก็บเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ก็เหมือนชายหาดที่มีชื่อเสียงโดยทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีโรงแรมดังๆ มาให้บริการลูกค้าที่มาพักผ่อนริมชายหาดนะคะ วันนี้ที่มาจะมีตลาดนัดท้ายรถนะคะ ก็มีของเยอะแยะของกินของใช้ เดินไปเดินมาก็หิว เดินเข้าตลาดไปอีกรอบหนึ่ง ก็ไปหาจะกินอะไร ก็เป็นอาหารง่ายๆค่ะ แซนด์วิช ขนมปัง วางด้วยไส้กรอก ก็กินขนมปังกับไส้กรอก ก็ตกคนหนึ่ง 120 บาท ประทังหิวค่ะ ก็อร่อยดี ซึ่งชายหาดแห่งนี้ก็จะมีสะพานทอดยาวออกไปนะคะ เป็นสะพานคอนกรีต ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามของท้องน้ำ ผืนฟ้า บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ พาน้องหมามาเที่ยวด้วย ที่เห็นเครื่องบินบินวนนะคะ ก็มีให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวชมความงามของหาดสวยๆ แห่งนี้นะคะ ซึ่งชื่อหาด Eastern Beach Geelong เที่ยวชมความงามก็ถึงเวลาขับรถกลับบ้าน ซึ่งก็ผ่านตึกสวยๆ นะคะ บริเวณนี้ ซึ่งก็เหมือนชายหาดทั่วๆ ไปค่ะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ